Say hi ค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ SIAM CHECK IN ของเราพิเศษสุดๆเลยค่ะ เพราะเรามาในคอนเซปต์ Moment with Mom แอนขอพาคุณแม่สุดที่รักนะคะ มาสร้างโมเมนต์อันแสนอบอุ่นที่สยามพารากอนแห่งนี้นั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ตื่นเต้นค่ะที่ไอมาสยามพารากอนช็อปกินเที่ยววันนี้
วันนี้นะแอนจะพาคุณแม่เนี่ยไปเที่ยวไปกินไปช็อปให้ครบที่สยามพารากอนเลยพร้อมไหม
เต็มที่ พร้อม
ไป
วันนี้เราสองคนจะมาช้อปปิ้งกันที่ JASPAL ค่ะ แบรนด์แฟชั่นสุด iconic ของไทย ที่ตอนนี้เปิด flagship store โฉมใหม่ที่สยามพารากอนค่ะ
ภายในร้านนะคะก็ตกแต่งหรูหราสไตล์อิตาลีแบบร่วมสมัยค่ะ โดยทีมออกแบบจากมิลานเลย เรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดหรูที่สุด และรวมไอเทมแฟชั่นครบที่สุด พร้อมต้อนรับแม่ลูกสายแฟร์จากทั่วโลกเลยค่ะ เป็นไงแม่นี่ดูดิ flagship store
ใหม่ใช่ไหมหาง่ายขึ้นนะแม่ว่า
ใช่ ใช่ค่ะ นอกจากว่าดีไซน์ของร้านที่โดดเด่นแล้วนะคะ ที่นี่นะคะก็เป็นแหล่งรวมแฟชั่นแบบครบที่สุดของ JASPAL อีกด้วยค่ะ แม่จะต้องเลือกแบบว่าลุคปังๆสวยๆให้แอนสักสองลุคได้ไหม
สบายเพราะเลือกให้ประจำ
เพราะว่า <laughs>
<laughs> แม่ว่านี่โอเคเลยเนี่ย
โอเค
โอเค
จะไปลองดูนะคะ โอ้โห เป็นไง สวยไหมคะ
สวยมากเห็นไหมแม่บอกแล้ว
อัปเดตลุคใหม่กับคอลเลกชันที่ผสานความเนี้ยบของ Modern Tailoring เข้ากับความ glam ได้อย่างลงตัวเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Total Look Smart หรือ Styling ในแบบเฉพาะตัวนะคะ ที่ออกแบบมาเพื่อผู้หญิงยุคใหม่ที่พร้อมสร้างความประทับใจในทุกลุคค่ะ สำหรับลุคต่อไปนะคะ ขอเป็นลุคแบบว่าวันแบบสบายๆชิลๆอะไรอย่างงี้
สบาย
แต่อยากให้มีความสดใสขึ้นมานิดหนึ่ง เสื้อตัวนี้กับกางเกงตัวนี้เหรอ
ดีไหมล่ะ
ได้
ดีไหม
เดี๋ยวเราจะไปลองลุคนี้กันนะคะ นิยามใหม่ของความ feminine ที่ไม่จำกัดอยู่แค่ความหวานค่ะ แต่เติมความ classy ผ่าน floral print และ floral structure แบบมีชั้นเชิง ถ่ายทอดเสน่ห์อันน่าหลงใหลในทุกลุคนะคะ ให้คุณแม่และลูกสนุกกับการแต่งตัวในลุคใหม่ที่ไม่ซ้ำกันในแต่ละวันเลยค่ะ ใครที่อยากชวนคุณแม่มาช้อปปิ้งเปลี่ยนลุคแบบนี้นะคะ ต้องแวะมาที่นี่เลยค่ะ JASPAL Flagship Store โฉมใหม่ที่ชั้น 1 โซน South สยามพารากอนค่ะ รับรองว่าได้ทั้งลุคใหม่และก็ประสบการณ์ใหม่แบบเต็มๆเลยค่ะ ไปช้อปปิ้งกับคุณแม่มาแล้วนะคะ แต่สำหรับใครนะคะที่อยากได้ของขวัญวันแม่แบบไม่ซ้ำใครค่ะ ต้องมาที่นี่เลยกับร้าน LOFT ค่ะ flagship store โฉมใหม่ล่าสุดนะคะ เป็น lifestyle shop ชื่อดังจากญี่ปุ่นเลย อยู่ที่ชั้น 4 ค่ะ SIAM PARAGON โซน South นั่นเองค่ะ และสาขานี้นะคะก็เป็นสาขาแรกในโลกเลยนะคะ ที่ออกแบบภายใต้คอนเซปต์ New Yellow New White ค่ะ สำหรับ LOFT สาขา SIAM PARAGON นะคะ ข้างในนี้เนี่ยมีถึง 6 โซนหลักด้วยกันค่ะ มีสินค้ากว่า 3,000 รายการนะคะ จาก 11 ประเทศทั่วโลกเลย จะเป็นสายชอบแต่งบ้านนะคะ รักเครื่องเขียนหรือว่าชอบ gadget เนี่ยที่นี่ก็มีครบหมดเลยค่ะ โซนแรกค่ะกับ Lifestyle Zone มีทั้งกระเป๋าญี่ปุ่นสุดฟังก์ชันนะคะ แว่นตาดีไซน์ศิลปิน และร่ม UV กันแดด 100%ค่ะ มาถึงโซนที่แอนเนี่ยชอบมาก ๆ เลยนะคะ กับ Gadget Zone ค่ะ มีตั้งแต่กล้องวินเทจนะ ไปจนถึงเมาส์พับแบบโอริกามิ และก็คีย์บอร์ดสุดเท่อีกด้วยค่ะ Living Zone และ Creative Stationery ค่ะ ใครเป็นสายแต่งบ้านนะ ต้องมาที่นี่เลยค่ะ สินค้าแต่งบ้านที่ทั้งเท่และใช้งานได้จริง สายรักของสะสมต้องมาที่ Collector Street Zone เลยค่ะ รวบรวมงานศิลปะและของสะสมจากศิลปินทั้งไทยและต่างประเทศ เดี๋ยวเราจะไปเลือกของขวัญให้คุณแม่กันหนึ่งชิ้นนะคะ และช่วงนี้เนี่ยบอกเลยว่าเขาอ่ะอินเกี่ยวกับเรื่องชาเขียวมาก เอาเป็นอันนี้แหละกันได้เป็นของขวัญวันแม่ดีกว่าค่ะ ของขวัญของคุณแม่นะคะ ก็ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ก็เป็นโซน Gift Wrapping Zone นั่นเองค่ะ เราสามารถเลือกซื้อของนี้นะคะ แล้วก็ให้ทางร้านเนี่ยห่อเป็นของขวัญได้ที่โซนนี้นั่นเองค่ะ ส่วนผ้านี้นะคะพิเศษมากๆเลยผ้าฟุโรคิชินั่นเอง เป็น Zero Waste ด้วยนะ เราสามารถนำผ้าเนี่ยไปใช้ทำอย่างอื่นได้อเนกประสงค์แล้วแต่ตามใจได้เลยค่ะ หรือว่าจะนำไปห่อของขวัญอีกหนึ่งรอบก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ นอกจากจะพาคุณแม่มาช้อปปิ้งแล้ว แอนก็ยังมีของขวัญวันแม่ให้คุณแม่อีกด้วย นี่น่ารักไหมล่ะ
น่ารัก อะไรเอ่ย
ติ๊กตักติ๊กตัก
ไปแกะที่บ้านดีกว่าแม่จะได้เซอร์ไพรส์ตื่นเต้นอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันที่บ้านแล้วกันนะ
<laughs> โอเคจ้า
LOFT ยังมีกิจกรรมดีๆ มาฝากอีกด้วยนะคะ กับ To Mom with Love DIY Card ค่ะ เพียงช็อปครบ 1,000 บาทขึ้นไปนะคะ ต่อ 1 ใบเสร็จรับฟรีการ์ดดอกไม้ ตั้งแต่วันนี้ถึง 12 สิงหาคมนี้ค่ะ พาคุณแม่ไปช้อปปิ้งมาแล้วนะคะ วันแม่ปีนี้บอกเลยว่าต้องพิเศษสุดๆ แน่นอน แอนเนี่ยจะพาคุณแม่มาชมบรรยากาศเปิดโหมดสนุกสุดเหวี่ยงนะคะ กันที่ Blu-O SIAM PARAGON นั่นเอง
จะพาแม่มาโยนโบเหรอ
ใช่ บรรยากาศข้างในเนี่ยดูเป็น feel แบบปาร์ตี้สุดๆ
จริงเหรอ
รับรองว่าแม่จะต้องติดใจแน่นอน และสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการที่ Bluo ในช่วงเทศกาลวันแม่นะคะ เขามีโปรโมชั่นพิเศษ Bluo Love Mom ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 18 สิงหาคมนี้ค่ะ เมื่อใช้บริการครบ 3,000 บาทขึ้นไป รับฟรีกระเป๋า Bluo Fluffy Bag สุด cute มูลค่า 690 บาทไปเลยทันทีค่ะ ที่นี่นะคะไม่ได้มีแค่โบว์ลิ่งนะ ยังมีห้องให้ร้องคาราโอเกะส่วนตัวแบบนี้อีกด้วย ใครที่กำลังมองหากิจกรรมสนุกๆกับคุณแม่นะคะ ในช่วงวันแม่นี้ อย่าลืมมาที่ Bluo ชั้น 5 SIAM PARAGON ค่ะ SIAM PARAGON ส่งมอบความคุ้มค่าสำหรับช่วงเวลาพิเศษค่ะ กับโปรโมชั่นสุดพิเศษ SIAM PARAGON Precious Weekend ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 12 สิงหาคมนี้เท่านั้น เมื่อช็อปครบ 5,000 บาทขึ้นไปนะคะ
ร่วมเติมเต็มวันแม่ให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นนะคะ กับกิจกรรม Extraordinary Love เมื่อช็อปครบ 10,000 บาทขึ้นไปค่ะ รับของขวัญสุดพิเศษได้แก่ช่อดอกไม้ เครื่องดื่ม ป๊อปคอร์นหรือภาพถ่ายจาก photo booth นะคะ เพียงแสดงใบเสร็จณบูธกิจกรรมบริเวณชั้น 1 SIAM PARAGON ค่ะ
ช่วง Tasty Time ตอนนี้นะคะ เนื่องจากว่าเราเนี่ยเดินช้อปปิ้งกันมาเยอะแล้ว ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเข้าสู่ช่วง Tasty Time นั่นเอง หนูอ่ะนัดคนหนึ่งไว้อยู่ในร้านนี้แหละ
ไปแอบมีแฟนตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เนื้อคู่ที่แอนบอกนะคะ ก็คือเนื้อคู่ที่ใช่สำหรับลิ้นของเรานั่นเองค่ะ มาเจอกับร้านนี้เลย ร้านเนื้อคู่ชั้น 4 SIAM PARAGON นะคะ
รู้ได้ไงว่าเป็นร้านโปรดแม่เนี่ย
อ้าวแน่นอนว่า
<laughs> เนี่ยร้านโปรดเลยนะ
เราเข้าไปในร้านกันเลยดีกว่าค่ะ หนูจองโต๊ะพิเศษสำหรับแม่ไว้เรียบร้อยแล้วด้วย บรรยากาศร้านเขาเนี่ยตกแต่งใหม่ เหมือนเรามานั่งกินอาหารที่บ้านเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยชิลๆนั่งสบายด้วย
เนี่ย นั่งสบายแล้วก็มีห้องแบบนี้ด้วย
ใช่มี
ถ้ามาหลายๆคนนะก็จัดเป็น private ได้เลย
ห้อง private ได้เลยโอ้ก่อนที่เราจะไปเจอเนื้อคู่ที่แท้จริงนะแม่ เป็นเมนูทานเล่นเรียกน้ำย่อยกันก่อน ลูกชิ้นปลาภูเก็ต มีเมนูกุ้ยช่ายทอด
กุ้ยช่ายทอด
แล้วก็ฟองเต้าหู้ทอดนะคะ มีแต่เมนูที่แม่ชอบทั้งนั้นเลย
น่ากินทั้งนั้นเลย
ลองสิ
น้ำจิ้มเด็ดมาก
เมนูนี้แม่ก็ชอบมากกุ้ยช่ายทอดเนี่ย เป็นไงจ๊ะ <laughs> เต็มปากอยู่
เต็มปาก
<laughs> แต่หน้าแบบนี้คืออร่อยแน่นอน
อร่อย
ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟนะคะ ก็จะมีนี่เลยตระกูลลูกชิ้นปลาทั้งหลายนะคะ แล้วก็มีเนื้อปลาหมึกด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราไปชิมเมนูต่อไปกันนะคะ กับก๋วยเตี๋ยวหมูดำน้ำใส นี่
อร่อยมาก
และเนื้อคู่ตัวจริงมาแล้วค่ะ เรามาเริ่มกันที่เมนูเฝอสันไหล่ไหม เขามีเครื่องเคียงให้ด้วยนะคะ เป็นแบบว่าพวกผักชีฝรั่งถั่วงอก
ว้าว
<laughs> แม่ดูฟินมาก
ฟินอร่อยมาก
สำหรับเมนูต่อไปนะคะ เป็นเมนูที่ทางร้านนะคะ แนะนำมาว่าแบบต้องชิมเมนูนี้ เนื้อลวกโกเบนั่นเองค่ะ สำหรับเนื้อโกเบนะคะ ส่งตรงมาจากญี่ปุ่นเลย และก็มาถึง main course ของเรานั่นเองนะคะกับเมนูหม้อไฟวากิวนั่นเองค่ะ
ดูสิ
ซึ่งเนื้อของทางร้านนะคะ ก็เป็นเนื้อวากิวออสเตรเลีย ก็คือส่งตรงมาจากออสเตรเลียเลย
ขอบคุณนะลูกที่พามากิน มีข้าวด้วยนะตอนนี้ลูก
ก็มีเมนูข้าวผัดกากหมูนะคะ แล้วก็อีกอันหนึงก็คือข้าวหน้าเนื้อริบอายนั่นเองค่ะ สำหรับในช่วงนี้นะคะ ทางร้านเนื้อคู่เนี่ยก็มีโปรโมชั่นดีๆนะคะ มาฝากคุณแม่กับคุณลูกอีกด้วยนั่นเองนะคะ เพียงแค่ถ่ายรูปคู่กับคุณแม่นะคะ แล้วก็เช็คอินเพจร้านเนื้อคู่รีสอร์ทนะคะ ช่องทาง Instagram หรือว่า Facebook นะคะ ก็สามารถรับเมนูฟองเต้าหู้ทอดมูลค่า 160 บาท ไปทานกันแบบฟินๆได้เลยนั่นเองค่ะสำหรับโปรโมชั่นนี้นะคะ จะมีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 12 สิงหาคมนี้เท่านั้นนะคะ อย่าลืมพาคุณแม่นะคะ มาสร้างความทรงจำดีๆกับอาหารอร่อยๆแบบนี้นะคะ ที่ร้านเนื้อคู่ชั้น 4 SIAM PARAGON ค่ะ
เนื้อคู่
ช่วง Hot Item วันแม่ปีนี้ถ้าคุณกำลังมองหาน้ำหอมดอกไม้ที่ไม่หวานจัดและไม่เหมือนใครนะคะ แอนขอแนะนำ lelabo กลิ่น Jasmine 17 ค่ะ กลิ่นดอกมะลิธรรมชาตินะคะ ที่เปลี่ยนภาพจำของ floral แบบเดิมๆนะคะ เติมเสน่ห์ด้วยมัสค่ะไม้จันทน์และวานิลา ให้ความรู้สึกนุ่มละมุนแต่ทรงพลังเมื่อผสมผสานกันออกมาแล้วนะคะทำให้ได้น้ำหอมกลิ่นมะลิที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นเป็นอย่างมากค่ะ และที่สำคัญกลิ่นยังติดทนนานตลอดทั้งวันอีกด้วย ค้นพบประสบการณ์ความหอมที่จะทำให้คุณรู้สึกแตกต่างไปจากประสบการณ์เดิมๆได้แล้ววันนี้ที่lelabo ชั้น 1 SIAM PARAGON ค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวันดีๆของแอนนะคะ แต่ก็ได้ใช้เวลาอยู่กับคุณแม่ด้วย คุณแม่เป็นไงบ้าง สนุกไหมวันนี้
สนุกมาก
บอกเลยว่าใครที่อยากจะพาคุณแม่ไปเที่ยวนะ แอนก็แนะนำมาที่ SIAM PARAGON เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราสองคนนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เจอกับ SIAM CHECK IN ได้ใหม่ในตอนหน้า ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย